ฮัลโหล สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง บี เอ็ม เอส อาร์ Channel วันนี้ก็จะมาต่อ Ep ที่สี่นะคะ หลังจากที่ย้ายไปอยู่ร้านแออินชอนนะพี่น้อง ก็ได้เพื่อนร่วมงานที่ดีนะคะ เจ้านายที่ดีเนาะพี่น้อง อืม ประเทศนี้ กะ พอไปอยู่ร้านอ่าอยู่อินชอนเนาะร้านนี้ก็อยู่ได้นานแหน่ สองสาม เดือนพี่น้องเออหมู่ร่วมงานกะเออเขาก็แชร์ประสบการณ์ให้ฟังเขาก็ถาม เขาก็ถามว่าเออตัวมาจั่งใดมาสายงานใดมากับเอเย่นต์คนใดเขาหักเงินแบบใดก็เว้าให้เขาฟังว่าเออ หนูหาอ่าหนูโดนหักเงินแบบนี้แบบนี้ อืม เว้าเลยก็ได้พี่น้อง อืม อ่า คือก่อนคุยรายละเอียดกับก่อนบินเนาะท้าวความกลับไปก่อนบิน คุยรายละเอียดกันเนาะพี่น้อง คุยรายละเอียดกัน อ่า สามเดือนแรกให้เดือนละสองหมื่น เดือนที่สี่ให้เดือนละสี่หมื่นเออ ในความคิดตอนนั้นคือคิดว่าอ่ะมันได้เยอะสำหรับเราอ่ะ บัดทีนี้ย้อนกลับมาอัน ย้อนกลับมาตอนที่ว่า อ่า พวกพี่แชร์ประสบการณ์ อืม แชร์ประสบการณ์ อ่า เว้าให้ฟังว่าพวกพี่มาน่ะ เขาหักแค่สามหมื่นเองเดือนเดียว ของโตคือหักหลายแท้อิหยังจั่งซี้นะ แล้วน้องแป้งก็ทำงานโดยที่น้องแป้งไม่รู้ว่าน้องแป้งได้เงินเดือนเท่าไหร่ นะคะพี่น้องบ่เคยรู้เลยว่าเจ้าของได้เงินเดือนเท่าใดคือเฮ็ดงานอย่างเดียวฮอดมื้อมื้อมื้อเงินออกก็บ่เห็นเงิน อ่าฮอดมื้อเงินออกปุ๊บ อ่าเถ้าแก่ก็โอนเงินไปให้เอเจนซีอยู่เมืองไทย เอเจนซีก็โอนโอนเป็นเงินไทยเข้าบัญชีให้น้องแป้งนะคะ น้องแป้งทำน้องแป้งทำงานสี่เดือนพี่น้อง สี่เดือนทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ได้หยุดสักวันพี่น้อง แล้วก็บ่เห็นเงินบ่เห็นเงินเดือนแม้แต่เดือนเดียว สี่ เดือนนะคะ อืม บ่เห็นเลย บัดทีนี้พอเข้าเดือนที่สามเฮ็ดงานอยู่ร้านที่อินชอนน่ะเข้าเดือนที่สาม เถ้าแก่ก็เลยย่างมาถามว่า อ่า เป็นหยังตัวเธอคือบ่ได้รับเงินเดือนเอง เป็นหยังฉันต้องโอนเงินกลับกลับเมืองไทยให้อ่าเอเย่นต์เธอตลอดเลยอิหยังจั่งซี้นะ บัดทีนี้ก็มีรุ่นเอื้อยผู้หนึ่งพี่น้อง พาน้องแป้งเนี่ยย่างไปถาม ไปถามเถ้าแก่ ไปถามเถ้าแก่ว่าเงินเดือน เงินเดือนน้องแป้งน่ะ ทั้งเดือนน่ะได้เท่าใด อืม พี่น้อง ได้เท่าใด เถ้าแก่บอกว่า อ่า ฉันโอนเงินเดือนให้เธอเนี่ยเดือนละสองล้านวอนกลับเมืองไทย เป็นเงินไทยหกหมื่นพี่น้อง ประมาณเกือบหกหมื่นสมัยน้องแป้งไปได้หกหมื่นกว่าอยู่ อืม ประมาณหกหมื่นกว่า แต่เอเย่นต์ อ่า สามเดือนแรกเอเย่นต์ให้เดือนละสองหมื่น เพราะฉะนั้นเอเย่นต์ก็กินน้องแป้งเดือนละสี่หมื่นนะคะ เดือนละสี่หมื่นที่เขากินไป เขาให้น้องแป้งแค่สองหมื่นนะคะพี่น้อง เออ พอเดือนที่สี่ พอเดือนที่สี่ อ่า เราให้ เขาให้น้องแป้ง เขาให้น้องแป้ง อ่า สี่หมื่น เขาก็กินสองหมื่นพี่น้อง เออ เริ่มรู้แล้วบัดนี้ว่าเขา ว่าถูกหลอกนะคะ เริ่มรู้แล้วว่าถูกหลอกพี่น้อง เพราะว่าเถ้าแก่โอนเงินกลับไทยให้เดือนละสองล้าน สองล้าน สองล้าน เป็นเงินไทยก็เดือนหนึ่งหกหมื่นกว่าพี่น้อง อ่ะ เริ่มรู้แล้วว่าเจ้าของถูกตั๋ว ถูก ถูกตั๋ว ถูกต้มนะคะ น้องแป้งก็บ่สมบ่สา เออ เฮ็ดโตบ่มีปัญหา คือวางแผนแล้ว เออ คือวางแผนกับเจ้าของแล้วว่าจั่งใดกูต้องหนี คือทำตัวไม่มีปัญหา คือทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ อืม น้องแป้งก็พยายามเฮ็ดงานให้ครบแท็กเขา แท็กเขาคือสามเดือนตามที่เราคุยกันนะคะ ตามที่เราคุย คุยกันคือเราต้องทำงานให้เขาสามเดือน คือต้องอยู่ในแท็กของเขานะคะ แต่ละบางสายงานสิบ่คือกันพี่น้อง อืม ตอนที่น้องแป้งไปเนาะ อืม ก็บ่ว่าเขา คันเขาบ่ส่งเราไปเราก็บ่ได้ไปพี่น้อง อืม เขาก็เป็นผู้มีพระคุณกับเรา อ่า ส่วนหนึ่งนะคะ เออ ส่วนหนึ่งเขาก็เอาเปรียบเราโพดจั่งซี้นะพี่น้อง เขาได้กินเงินกับน้องแป้งไปประมาณแสนสี่ อ่ะ เป็นเงินไทยประมาณแสนสี่แม่นบ่วะพี่น้อง สามเดือนแรกเขาเอาสี่หมื่น สี่สามสิบสอง แม่นแสนสี่พี่น้อง เขาได้กินเงินกับน้องแป้งไปประมาณแสนสี่นะคะ เออ แสนสี่เงินไทยก็หลายเด้พี่น้อง อืม นั่นล่ะ บัดทีนี้ อ่ะ ก็เริ่มรู้แล้วว่าเจ้าของถูกตั๋ว ถูกตั๋ว ถูกหลอก พี่น้องคิดเบิ่ง เฮ็ดงานสี่เดือนน้องแป้งบ่เห็นเงินเดือน เงินวอนแม้แต่วอนเดียวที่ ที่เงินเดือนที่เจ้าของที่จะได้รับ ที่เจ้าของเห็นก็คือทิปจากการทำงานที่ลูกค้าให้ไปต่างหากนะคะ เก็บทิป แล้วก็เงินค่าอาหารที่เถ้าแก่จ่ายทุกอาทิตย์แค่นั้นนะคะ ที่น้องแป้งได้รับเงิน แล้วก็ประหยัดแรงพี่น้องเฮ็ดงานสี่เดือนประหยัดแรง อยากซื้อหยังก็บ่กล้าซื้อนะคะ เก็บไว้ เก็บติดตัวไว้พี่น้อง อืม อันรุ่นพี่รุ่น รุ่นแม่ รุ่นป้าเขาก็อิโตน เขาก็ซัปพอร์ต ก็ดีอยู่พี่น้อง เขาก็ซัปพอร์ตน้องแป้งนะคะ อิหยังบ่มีเขาเหลือใช้เขาก็แบ่งปันให้ใช้พี่น้อง ลำบาก ลำบากแรงนะคะ อืม พอเข้าเดือนที่สี่ รู้แล้วว่าเจ้าของถูกตั๋ว พอเข้าเดือนที่สี่ ทำตัวบ่มีปัญหา น้องแป้งก็รอให้ รอให้เงินเดือน เดือนที่สี่เข้าบัญชีอยู่เมืองไทย พร้อมหนีพี่น้อง พร้อมที่จะลักหนีนะคะ อืม ลักหนีแบบใดพี่น้อง หมู่ในนั้นล่ะ รุ่นพี่เขาไปอยู่ก่อน เขามีแต่คนไปอยู่ปีสองปีขึ้นเนาะ เขาก็มีประสบการณ์ในเกาหลีหลายแล้ว เขาก็แนะนำ เขาก็รู้จักร้าน เขาก็รู้จักคนหลาย เขาก็แนะนำให้พี่น้อง อืม เดี๋ยวพี่ก็จะ แล้วพี่จะติดต่อร้านให้นะ อิหยังจั่งซี้นะ เขาก็ติดต่อร้านให้พี่น้อง อืม ติดต่อร้านให้ บัดทีนี้พอ อั่น พอเข้าเดือนที่สี่ ลักหนีพี่น้อง อั่น ยามมื้อเช้า ไปยามมื้อเช้า ทำท่าเอาขยะไปถิ้มพี่น้อง อืม ทำท่าเอาขยะไปถิ้ม แต่ว่าน้องแป้งมีกระเป๋า กระเป๋าลากเนาะ ขนาดยี่สิบนิ้วพี่น้อง เอาใส่ถุงขยะ ถุงขยะบ้านเขาเป็นสีฟ้าแม่นบ่ แต่ว่าบ่แม่นในถุงขะ บ่แม่นในถุงขยะเลยเดะ เอาใส่ถุงขยะ เอากระเป๋าใส่ถุงขยะ มัดให้มันคือถุงขยะ แล้วก็ทำ หิ้ว หิ้วปนกันกับถุงขยะ คือให้เคาน์เตอร์สง ให้ คือบ่ให้เคาน์เตอร์สงสัย ให้เคาน์เตอร์คิดว่าเราเอาขยะไปถิ้มพี่น้อง เออ คือแบบหนี หนีตาย คือต้องเอาชีวิตรอด คันกูบ่หนีก็คือกูบ่ กูบ่ได้เงินน่ะ อืม คือกูบ่เห็นเงินคันกูบ่หนีจากหม้องนี้นะคะ คันบ่หนีจาก อ่า เอเยนต์คนนี้นะพี่น้อง <coughs> อืม นั่นล่ะ คือต้องหนี บัดทีนี้ก็ก่อนสิหนีน่ะก็คือติดต่อประสานงานกับร้านพู้นเรียบร้อยแล้ว ร้านที่สิไปอยู่นะคะ เขาก็ส่งที่อยู่ที่หยังมาให้ อ่า เพราะว่าการเดินทางที่เกาหลีมัน มันสะดวกนิดหนึ่งนะคะ เดิน เดิน เดินทางทางแท็กซี่พี่น้อง เพราะว่าถ้าเรามี ถ้า ถ้าเรามีที่อยู่ที่สิไปอีกหม้องหนึ่งน่ะ ก็คือ ก็คือดีตรงที่ว่าเอาที่อยู่ให้แท็กซี่ แท็กซี่เขาสิกดใน จี พี เอส เลยพี่น้อง กดใน จี พี เอส ในรถเขาส่งฮอดหม้อง อืม พอแต่ฮอดหม้องปุ๊บ ก็มีคนลงมารับพี่น้อง คนไทยเนี่ยลงมารับ อืม คนไทยลงมารับพี่น้อง เออ บัดทีนี้ไปอยู่ อ่า ร้าน ร้าน ร้านที่เท่าใด หนึ่ง สอง สาม ร้านที่สี่ ย้ายไปอีกร้านหนึ่ง ร้านที่สี่นะคะ หนี หนีจาก อ่า เสียดายพี่น้อง ก็เสียดายหม้อง หม้องนี้อยู่นะคะ หม้องที่อยู่กับหมู่ หม้องที่หมู่แนะนำให้เนี่ย เถ้าแก่ก็ดี หมู่ก็ดีนะคะ ดีซุอย่าง แต่ว่าเราต้องจำใจหนี คันเราบ่หนีคือเราบ่ได้เงิน เรา คือเราบ่เห็นเงินเกาหลีแท้แท้พี่น้อง เพราะว่าเงินออกปุ๊บเขาก็โอนกลับไทย เงินออกปุ๊บเขาโอนกลับไทย คือน้องแป้งสิบ่เห็นเงินนะคะ ก็คือจำใจต้องหนี คือเสียดายแรง หมู่ร่วมงานก็ดี อิหยังก็ดีเบิดพี่น้อง แต่ว่าจำใจต้องหนี หนีไปร้านที่สี่ ไปอยู่โพชอน เอ้อ บ่แม่น พูชอน พูชอน บ่แม่นโพชอนเด้อพี่น้อง ไปอยู่แถวพูชอน อืม ย้ายไปอยู่แถวพูชอน ใกล้ใกล้ร้านไทยแหน่จักหน่อยพี่น้อง อืม หั้นล่ะ ย้ายไปอยู่พูชอนนะคะ อ่า ร้านนี้ก็แรกแรกก็ดีอยู่พี่น้อง เงินตรงอิหยังก็โอเค เชื่อ เชื่อบ่ว่าน้องแป้งเฮ็ดงาน ย้ายไปอยู่ร้านที่อยู่พูชอนเนี่ย ร้านใหม่ที่หมู่หาให้ที่เราต้องหนีเนี่ย ร้านนี้คือแบบดีแรงพี่น้อง ก็ดีอยู่แรกแรกดีอยู่เดะ เออ ดี ก็ดีอยู่ระดับหนึ่งเนาะพี่น้อง อืม เฮ็ดงานเดือนแรก เห็นเงินพี่น้อง ได้เงินสองล้านเจ็ด เงินไทย เงิน เงินเกาหลีสองล้านเจ็ด เป็นเงินไทยก็เกือบเจ็ดหมื่นพู้นล่ะพี่น้อง ดีใจ ดีใจพี่น้อง เออ เงินเดือนเดือนแรกได้เกือบได้ประมาณเจ็ดหมื่นไทยพี่น้อง อืม บัดทีนี้ เออ เริ่มมีกำลังใจขึ้นมาแหน่บัดนี้ อืม บัดทีนี้อยู่อยู่ไปอีก เฮ็ดงานได้ครึ่งเดือน เอิ้นไปคุย เถ้าแก่เอิ้นไปคุยว่า ฉันบ่มีเงินเดือนจ่ายพวกเธอ พี่น้อง ฉันบ่มีเงินเดือนจ่ายพวกเธอเด้อ ที่เฮ็ดค้างไว้ก็บ่รู้ว่าสิได้หรือบ่ได้ แต่ว่าฉันก็สิทยอยจ่าย เถ้าแก่ว่าพี่น้อง ย้ายร้านอีกบัดนี้ อยู่ได้เดือนครึ่งพี่น้อง ย้ายร้านอีกบัดนี้พี่น้อง เออ ย้ายกลับไป กลับไป อ่า อินซอนคือเก่า แต่ว่าเขตหยังวะ ยง ยง ยงซานบ่ จำบ่ได้พี่น้อง อืม ย้ายไปกลับไปอยู่อินซอนอีกคือเก่า แต่ว่าอยู่เขต ยง ยงซานบ่ สักอย่างซานซานจั่งจักอย่างนี่แหละพี่น้องจำบ่ได้ เออ ไปอยู่ร้านนี้ไคแหน่บัดนี้ เถ้าแก่ดี หมู่ร่วมงานดีนะคะ ก็เอื้อยนั่นล่ะ เอื้อยอยู่ร้านเก่านั่นล่ะติดต่อร้านใหม่ให้ ให้ไปอยู่ร้านนี้นะคะ ไปอยู่ร้านนี้ได้ปี ปี ปีกว่าพี่น้อง เออ ไปอยู่ร้านนี้ปีกว่าไคแหน่ เคาน์เตอร์ก็ดี เถ้าแก่ก็ดี เงินก็ออกตรงพี่น้อง ทุกวันเงินออกหนึ่งทุ่มนะคะ เงินออกทุกหนึ่งทุ่มนะคะ ของวันที่เงินออก เงินออกตรงตลอดพี่น้อง เงินเดือนล้านเจ็ดนะคะ ตอนน้องแป้งอยู่ เงินเดือนล้านเจ็ดบวกคอมมิชชั่นสิบเปอร์เซ็นต์ เดือนหนึ่งก็ตกสองล้านกว่าพี่น้อง เออ ใครได้นี่ใครได้เก็บ เก็บเงินพี่น้อง เออ เก็บเงิน เก็บได้เก็บเงินจักหน่อยนะคะ ประมาณปีกว่าก็ได้เงิน ก็ได้เงินหลายอยู่พี่น้องระดับหนึ่งล่ะ เออ ก็สิ ก็สิได้ดีก็ปากกัดตีนถีบพี่น้อง นั่นล่ะชีวิตน้องแป้ง ไม่ได้สวย ผู้ใดบอกว่า ผู้ใดบอกว่า โอ๊ย อั่น ลูกไปเมืองนอกเมืองนา อั่น อยู่สำบายกินสำบาย อย่าคิดพี่น้อง ห้ามคิดเด็ดขาด ผู้ใดว่าลูกไปเมืองนอกเมืองนาอยู่กินสำบายนี่อย่าคิด อืม ไปเป็นขี้ข้าเขาคักคักนี่ล่ะ อย่าคิด เออ เราไปอยู่เมืองนอกเราก็ส่ำพม่าคนหนึ่ง คือพม่ามาอยู่เมืองไทยนี่ล่ะพี่น้อง เบิ่งเอาโลด เราไปอยู่เมืองนอกก็คือกันนะคะ กว่าสิได้ดีนี่ปากกัดตีนถีบพี่น้อง อืม อย่าสะว่าผู้ใดลูกไปเมืองนอกเมืองนา โอ๊ย ลูก ลูกไปเมืองนอกเมืองนาสำบาย ลูกส่งเงินให้ใช้ อย่าคิด กว่าลูกสิได้เงินมาให้ใช้นี่ก็เกือบตายคือกันนะคะ อืม หั้นล่ะ อย่าสะคิดพี่น้อง เอาล่ะ Ep สี่ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิมาต่อ Ep ห้า หลังจากที่อยู่ร้านใหม่ ร้านนี่ละร้านสุดท้ายพี่น้อง กลับมาอยู่อินชอนคือเก่า แต่ว่าอยู่คนละเขต ร้านนี้อยู่ได้โดนแหน่ อยู่ได้เป็นปีนะคะ เงินเดือนดี อันนั้นดี ทำไมถึงกลับไทย อืม นั่นล่ะ ตอนต่อไปสิมาเว้าทำไมถึงกลับไทย กลับไทยมาแล้วน้องแป้งไปทำงานต่อที่มาเลเซียนะคะ เออ แล้วสิมาเว้า สิมาเว้าใน Ep ที่ห้าเนาะพี่น้อง เป็นหยังคือได้กลับบ้านนะคะ น้องแป้งไม่ได้โดนจับนะคะ กลับเองเด้อพี่น้องเด้อ รายงานตัวมอบตัวกลับเองนะคะ บ่ได้โดนจับเด้อพี่น้อง เออ คนเราเมื่อมันถึงจุดจุดหนึ่ง เมื่อมันจำเป็นถึงวาระมันก็ต้องกลับนะพี่น้องเนาะ บ่มีผู้ใดฝืนชะตาลิขิตได้ เออ คือว่าล่ะพี่น้อง อืม นั่นแหละ จะมาต่อใน Ep ที่ห้านะคะ กลับไทยแล้วก็ ไปต่อที่ทำงานต่อที่มาเลเซียนะคะ แล้วสิมาต่อใน Ep ที่ห้าเด้อพี่น้อง Ep นี้ฝากไว้ส่ำนี้ จั่งใดก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจนะคะกดซอยกดไลค์กดแชร์ให้อีหล่าแหน่ ใน YouTube น่ะพากันไปกดพี่น้องกดหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ อีหล่าสิได้มีผู้ติดตามหลายๆสิได้เปิดรายสิได้เปิดสร้างรายได้ไวๆเด้อพี่น้องเด้อ จั่งใดก็ช่วยเป็นกำลังใจให้อีหล่าแหน่ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง ขอบคุณค่ะ